สวัสดีค่ะ หมวกทีมหมวกตกปลาหมวกพิมพ์ลายนะคะ วันนี้มารีวิวงานหมวกทีมนะคะ จากทีมงานของ Jack Fishing Thailand นะคะ งานหมวกนะคะ สั่งมาทั้งหมด 1 2 3 4 4 4 นะคะ ก็จะมีแดงนะคะสีแดงมาดูกันค่ะ แดงนะคะจะเป็นแดงสดค่ะ หน้าหมวกเป็นสีขาวนะคะ ตาข่ายด้านหลังก็จะเป็นตามสีหมวกที่ลูกค้าสั่งนะคะ สีแดงนะคะก็จะเด่นเลยค่ะ เพราะว่าสีเขาโหดอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบสีเจ็บๆนะคะ สามารถสั่งสีแดงเป็นงานหมวกได้นะคะ แล้วก็สามารถใส่ชื่อใส่โลโก้แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะดูเป็นสีเขียวแล้วกันค่ะสำหรับสีเขียวเห็นชัดมากๆเช่นกันนะคะสำหรับโทนรักธรรมชาตินะคะ สีเขียวก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ งานสีเขียวนะคะ ก็จะมีโลโก้ที่เป็นเขียวตัดกับแดงนะคะ ก็จะเด่นไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะสำหรับใครที่มีตกปลาเสื้อตกปลานะคะ โทนสีเขียวนะคะ ก็สามารถเลือกงานสีเขียวได้นะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะก็คือสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินก็จะเป็นโทนที่ลูกค้านิยมใส่มากๆเลย ก็คืองานเสื้อตกปลาที่เป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าจะใส่สีน้ำเงินกันค่อนข้างเยอะมากๆเลย ก็ลองดูเป็นไอเดียได้นะคะสำหรับใครที่มีโลโก้ทีมอยู่แล้วก็เอาโลโก้นะคะมารีดบนหมวกนะคะ แล้วก็จัดส่งได้นะคะ ทางร้านเราก็มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศ ด้านหลังของงานหมวกนะคะ จะมีที่ปรับระดับค่ะอยู่ตรงนี้ มองเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ ที่ปรับระดับด้านหลังนะคะ ก็จะถอดแป๊กได้ค่ะ เลือกระดับศีรษะได้ว่าชอบสีไหนนะคะ <laughs> ชอบระดับไหนใส่หลวมใส่แน่นนะคะ เลือกได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็มีครบทุกสีนะคะ เลือกได้นะคะ นอกจากสีสันตามที่เราแจ้งลูกค้าไปนะคะ สีอื่นๆนะคะ ก็มีเช่นกันค่ะ ส้มชมพูอะไรก็มีครบเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงาน Jack Fishing นะคะ ที่สั่งมาตอนแรกพี่เขาสั่งมา2ใบ แล้วก็สั่งเพิ่มมาอีก 4-5 ใบนะคะ ก็รวมๆกันแล้วก็หลายใบมากเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นลูกค้าเก่าของทางร้านสนามศุภของเรานะคะ แล้วเราก็เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยค่ะ เพราะว่าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็สวยทุกสีเลยค่ะ ใครชอบสีไหนก็สามารถเลือกได้สั่งได้นะคะ ยิ่งมีโลโก้ตัวเองก็จะยิ่งสวยมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงาน Jack Fishing ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ